วิธีทำขนมปังปิ้ง อุปกรณ์ของเราก็จะมีขนมปังกะโหลกค่ะ ยี่ห้อแจ็ค ซื้อมาในราคา สามสิบห้า บาท ได้ทั้งหมด สิบสี่ ชิ้น ทิพย์จะใช้เตาไฟฟ้าปิ้งย่างแบบนี้นะคะ ในการ ปิ้งขนมปังของเรานะคะ ก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กเตาปิ้งไฟฟ้า ทิพย์จะเทน้ำใส่ลงไปในถาดก่อนนะคะ เมื่อเราใส่น้ำเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเสียบปลั๊กแล้วก็ ปรับอุณหภูมินะคะ ไปที่หมายเลขสี่ค่ะ รอสักพักขดลวดไฟฟ้าก็เริ่มกลายเป็นสีแดงแล้ว ก็คือมันเริ่มร้อนแล้วค่ะ ทิพย์ก็จะปรับหมายเลขนะคะ ลงไปที่หมายเลขสามค่ะ เสร็จแล้วก็นำขนมปังกะโหลกมาปิ้งได้เลยค่ะ การปิ้งครั้งหนึ่งนะคะ สามารถปิ้งได้ถึง ห้าถึงหก ชิ้นเลยค่ะ วิธีการปิ้งขนมปังนะคะ ทิพย์ก็จะพลิกขนมปังทุกๆ สามสิบ วินาทีค่ะ การปรับเป็นเบอร์สามในการปิ้งนะคะ จะเป็นการปิ้งที่พอดีนะคะ จะทำให้ขนมปังกรอบและความร้อนทั่วถึง โดยทิพย์จะปิ้งไปเรื่อยนะคะ ใช้ระยะเวลา สอง นาที หลังจากนั้นก็เร่งอุณหภูมิไปที่หมายเลขสี่ ใช้อุณหภูมิหมายเลขสี่นะคะ จะช่วยให้ผิวด้านนอกนะคะ มีสีเข้มนะคะ หรือว่ากรอบเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากปรับอุณหภูมิเป็นหมายเลขสี่นะคะ เราจำเป็นจะต้องพลิกขนมปังให้เร็วขึ้น ถ้าพลิกไม่ทันขนมปังอาจจะไหม้ได้ ต้องหมั่นพลิกบ่อยๆนะคะ ระยะเวลาในการพลิกขนมปังก็อาจจะประมาณ สิบ วินาทีพลิกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าขนมปังเป็นสีแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะนำออกมาเลยค่ะ ต่อไปก็จะทำการทาเนย จะใช้เป็นเนยแท้หรือเนยเทียมยี่ห้อใดก็ได้นะคะ หากใช้เป็นเนยเทียมหรือว่ามาการีนนะคะ ก็จะมีราคาถูก เนยที่ทิพย์ใช้อยู่ก็จะเป็นยี่ห้อ โอ พี Cake ซื้อมาในราคา เก้าสิบห้า บาท ได้ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ หลังจากที่ทาเนยเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำขนมปังที่ทาเนยวางลงไป
ด้าน
และรอสักครู่เพื่อให้เนยละลายสักเล็กน้อยค่ะ เมื่อเนยละลายจนได้กลิ่นหอมเราจึง นำออกมาจากเตาไฟฟ้า หลังจากปิ้งเสร็จเพื่อนๆอย่าลืมปิดเตาปิ้งไฟฟ้าด้วยนะคะ และนี่คือหน้าตาของขนมปังทาเนยที่เราปิ้งเสร็จค่ะ บรรจุภัณฑ์ที่เรานำมาใส่นะคะ ใช้เป็นกล่องกระดาษใส่อาหารแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นกล่องพลาสติกก็ได้นะคะ การหั่น เพื่อนๆสามารถใช้มีดหั่นก็ได้ หรือใช้กรรไกรตัดแบบนี้ก็สะดวกดีค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด แปด ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ เราทำเป็นเมนูเนยนมน้ำตาลนะคะ เราก็จะราดน้ำตาลลงไปเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ ราดลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ใส่พลาสติกจิ้มอาหารลงไปค่ะ เพื่อสะดวกในการกินของลูกค้า ตอนนี้ลูกค้าของเรานะคะ ก็มารอกินแล้วนะคะ เป็นลูกค้า วี ไอ พี ของร้านเลย ทิปก็จะรีบใส่ถุงให้ลูกค้าด่วนๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถขายในราคา สิบ บาทขึ้นไปนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำเมนูเนยนมน้ำตาล เป็นเมนูที่ทำง่ายขายได้กำไรดี เพื่อนๆที่กำลังมองหาอาชีพเสริมอยู่ ทิปแนะนำให้ทำขายเลยค่ะ